โอ้โห อืมอะไรเนี่ย
สบายสบาย
ก็นี่ไงอาหารเนี่ยมาแล้วเนี่ย <laughs> นี่นี่
เอางี้เอางี้ไหนๆมึงมากูละ
<laughs>
เดี๋ยวกินเสร็จ เดี๋ยวพาไปถ่าย ตลาดสำเพ็งเลย
มาแล้วมาแล้ว
ของ มาไหม
เออมา
ถ่ายไหม เดินเดิน
เฮ้ยมาแล้วเว้ย
สำเพ็งเดี๋ยวพาสำเพ็งเลย
เออ
ของเยอะแยะ
โอ้มาแล้ว
อ่า มาให้เงี้ยโอ้
ไม่มีห้างครับตรงนี้เลยครับ <laughs> อือหือ โอ้โห
โอ้
น่ากินสุดๆฮ่าฮ่าน่ากิน
เรื่องอะไร หอมหอมนะไม่ธรรมดาเจ้าเนี้ย เดี๋ยววันหลังดู
โอ้ย ได้ได้
หนังหอมนะ
เออ ชิมน้ำก่อน โอ้โห โหชัดเลย
หน้าตาดีๆ
โอ้ชิมน้ำก่อน โอ้ยได้ได้เนี่ย
ได้ได้นะ
อืม ออกเค็มๆนะ
ดีดีหวานมาก
เค็มๆปรุงก่อนปรุงก่อน เฮ้ย ชิมแบบ original ก่อนดีกว่า ชิมแบบ original อืม โอ้โห อืมอะไรเนี่ย
สบายสบาย เฮ้ยมึงไม่กินเนื้อนานแล้วเหรอ
อืม
ไม่กินมานานแล้วเหรอ
อืมกินอยู่
หรอ
อืม
เนื้อมันดีไขมันมันไม่มี ได้
อืม โอ้ เส้นใช้ได้เนี่ย ชิมเส้นก่อน
นี่แต่คิดไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
อืม
อ่าเดี๋ยวลืม ว่าไงครับ
<laughs>
นี่มันยังมันยังไม่ทันดูอ่ะมึง
เดี๋ยวลองกล้องว่า
ฝรั่งแล้วแหละเมียฝรั่งก็มีฝรั่งพาไปอยู่ไปที่ถ่ายเมืองนอก อ่า
เยี่ยม เฮ้ย
โอ้นี่นี่นี่
อืม โอ้โห ปรุงเลยปรุง ปรุงเลยนี่
ไม่ใส่พริกด้วยหรือวะ อ๋อนี่พริกใส่นี่
นี่อะไรวะ ถั่ว โอ้โห
เตี๋ยวเนื้อเยาวราช
ไม่ค่อยออกเลย
โอ้
หน่อย
โอ้โห น่ากินว่ะไอไอแห้ง แห้งน่ากิน แห้งเส้นมันไม่อืดนะ
อืมตาล ตาลนิดหน่อย ปลา งามั่ง อร่อยไหม
ยิ่งภาพชัดชัดคนยิ่งดูนะ
อืม
ไอ้พวก สี่ เค เนี่ยมันเอากล้องไหนถ่ายวะ
โกโปรแหละ
ใช่เหรอปรับ เค ได้เหรอ เออภาพใส เค ดีนี่ภาพอาหารก็
โอ้ โอ้โห
ไม่ได้เค็มออกเค็มนะออกมีหวานปนนะเนี่ยน้ำมัน
อืม ใช่
กินหวานเนี่ย
โอ้เป็นไงบ้าง อร่อยปะ
อืมก็
<laughs> โอ้โห แจกโชว์แล้วแจกโชว์แล้วโอ้โห
แห้งแห้งน่ากินนะ แต่เส้นไม่อืด
ดูว่าบนแข่งหมูแข่ง